พยายามกลับก่อนพี่น้องมื้อนี้ ชาวบ้านเขาไปหายไปสวนหลายเลย มามันบ่ถือหยังดอกมื้อ ชาวบ้านเพิ่น คือบ่ขี่รถมาเขาทางแหงแล้ว โอ้โห เอาเรามาบ้านเขาใส่กลับ ทำมายามตอนเช้า เดี๋ยวก็หมดเลยเขาเฮ็ด เขาหน้าเลยโอ้ย เบิ่งเลี่ยง ถึงถึง พี่น้องเอ้ยนี่ว่าสิขึ้นนั้นเทิงผู้เขาใส่กลับว่าอยู่เทิงพุ่นมันนี่ยุโจ๊ะก่อนพี่น้องเอ้ย ไปพุ่น ใส่ขึ้น เด้ เรียบร้อยเลย เดี๋ยวพกใหญ่เลย ลมคือเก่า ลมแห้งแห้ง นี่แหละ เนาะ คักเลยเหรอ ไม่ไหม้แต่มันหลัก แตกมันเลย เป็นจันพรก็สิไปเลยนะ อ๋อแต่เขาไปเห็น เลือดมันมันลายหลัง จักอยู่ซอยอยู่ซอย ก็ไม่เห็นนะ โอ้คักไปแล้ว เขาสิย้ายไปใช้ผลเขาเห็นแล้วหูมัน อยากล่มพี่น้อง <laughs> เอายามกลับก็เรียบร้อยเลยพี่น้อง เดินหนูซองโต พังเบิ่งกันเฮาพังเบิ่งถ้ามันบ่ล่มเฮาสิขึ้นภูลองเบิ่งพี่น้อง เฮาสิไปเลาะเบิ่งบอลนั้นหมูใหญ่ขามแล้วเฮาสิเฮ็ดแหวใส่ ถ้าบ่ล่มได้พี่น้อง <laughs> คันว่ามันล่มก็ไปเฮาได้กลับเลยแบบสิ นั่นแหละทางเฮาสิขึ้นไป เบิ่งคือว่าบ่ล่มปานใดพี่น้องลองเลาะไปลองเบิ่งก่อน หักลมเติบได้แหละ เลาะยามกลับอยู่ไหนก่อน ครับท่านถือ ถอกไงไปเนี่ยไปสิ เป็นหอยโกวัง โอ้ย หอยกวงนะ พอมันใหญ่มาตีเวียดนามมันปบมักปิ่นเขาเนี่ย หอยกวงหอยกวง เกิดไปเลยวะ โอ้ หอยมักใหญ่เลย ยังคือเก่าหลังนั้น ยังไง บักทึกใหญ่เออ เนี่ย บักหวายบักไงเลยหมูหวาย นี่ อืม บ้าเห็น บักไงเลย เรียบร้อย นี่ หาเบาแล้วตัว มือเฮามายามมือวานเขาบอกว่า เบิ่ง ตอนตอนเฮาใส่ใหม่ๆยังบ่เป็นหยัง เพราะว่าสัตว์เนี่ยมือออกมือบ่ออกเลยพี่น้อง คือมันนี่ก็อืมนี่ บอกไงเนาะครับ โอ้หางยาว ไอ้ใส่นะ บอกไง ก็ใส่ คือเก่าอะไร เอาใส่รับไปนะ คำมันถืออูจักดอกพี่น้องคำมันถือโอ้โหคำมันถือ มาลบมันเลย เป็นมาเนี่ยลบไปน้องเอ้ย โอ้ความสั้นเที่ยงเขาอยู่หลุม พอแห้งพี่น้องเอ้ยใจบ่ลอยเราเฮ็ดบ่ได้ดอก เฮ็ดกับคันบ่เผาบ่ยังกะลี่งก็เฮ็ดมาเลยส่วนกล้วยท่าน เขาสิเลาะไปต่อพี่น้องเขายามกลับถือว่ามันอยู่พี่น้องเอ้ย เขากระโปงมาของบักเพชรนะเจ้า เจ้าให้เขาเนี่ย ยามกลับแล้วยางไปขึ้นเทิงแล้วเบิ่งพี่น้องแต่รถจักรคือสิมาได้เลยกาเบิ่ง รถจักรเขาก็จอดอยู่หลุมหมดแล้ว บ่เห็นหมูขาม โอ้เห็นอยู่เห็นอยู่ ขามทางแล้ว แล้วขามใหม่ๆเลย โอ้ เนื้อ สองบอลมาขามนี่บนหนึ่ง นี่บนหนึ่ง บัง เข้าไปในฮอตเขตเวียดนามเลยพี่น้อง มีคนมาท่านเลย เขาคือแบบโมขบจนดีใจเลยนะ จริงคนพามาบอก บ่ทันเดินกินไปได้หมูกัน นี่พี่น้องกกบกสองกกนี่ถ้าว่ายามมันสิ้นอย่างมานอนเบิ่งพี่น้องลองมามัดเป้ลองลองเบิ่ง คนเขากินก็หมดเดือนนี่ ตอนกิน โอ้ต่อ ได้ได้ได้มันบกเลย ได้คือบ่ทันกิน คิดว่าสิกินเนาะ เด้พี่น้องกกบกตัวนี้ หลายๆคนก็สิจื้ออีดอก เอามัดเป้นอนชุดก่อนนะ มีเจ้าที่เจ้าทางมาหยอกเฮาพี่น้องเลยนี่ เป็นรูปขึ้นตะกงใหม่แหละ กินแต่ปีกายนะครับต้องกิน เดือนใดครับ ผู้ บกอย่างไร เมื่อเขาขึ้นนอนมา เมื่อวานเขาเลาะมากินเขาอยู่ลุมเลยพี่น้องตะบิดหัวสิเลาะขึ้นบ่ไหวผู้แห้งเลยเบิ่ง ปวดมักเป็นเวียดก็ยังเห็นอยู่ นี่ จะไกลจะไกลพี่น้องเบิ่ง หอดชายแดนมันเลย มันมักปินมันเห็นเสยมักปิน เฮาลงมาในลง ห่วยเลยพี่น้องบาสิเลาะขึ้นพ่อแห้งอีกเลย ปวดมักปินมัน เขายามกลับก็ได้ยอกโนพี่น้องแต่อยากไปเลาะลองเบิ่ง เลาะเบิ่งสังเกตบอล หมูขาม แต่ก็ยังบ่เห็น มีคนมาอยู่พี่น้องทาง เออเขามาหากินกัน แหวอะไรเป็นขอบเทียบเลยแหว โอ้ไม่แต่แหวหมด เอ้ย ปวด เขาเห็นแหวอ้อมกบก ขันแหว ปวดไม่แต่แหวหมดอยู่ไหน เป็นเบิ่งเวียดนามมาเฮ็ดแหวเนี่ย แต่แหวไหนเต็มหมดแหว เป็นผู้สั่น บ่อยบ่อย โอ้ย โอ้ โอ้ย พอเรามาจะลมลมแห้งๆไปหน่อย <laughs> ลงเทียบเลาะตัดขึ้นมามาถึงเส้นทางมันใครๆเนี่ย ไปต่อจะไปต่อบ่ได้ลมแห้งแห้งเลย มาดังไพ่ก่อน แต่เขาก็ตัดไว้ได้เตือเลยตัดไว้ มันนี่ไว้เจอไว้มันนี่พี่น้อง หลังจากเขาดังไพ่เฮ็ดอยู่กินแล้วก็เขาสิเลาะลงดุมลัดเบิ่งกันหมูขามทางเลย ถ้าเขาเฮ็ดเขาสิมาเฮ็ดแหวใส่ โอ้ อืมดังไพ่